สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 21 กันยายน
วันอาทิตย์
<laughs> วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนใช่ไหม <laughs> วันนี้เรามาเที่ยวเอเชียทีคกันนะฮะ ออกจากบ้านมา 5:30 ตอนนี้ทุ่มนึงละ เพิ่งมาถึงเอเชียทีคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ วันนี้ เราจะมาดูสวนดอกไม้นะสวนดอกไม้นะครับ เดินข้างนอกแหละ ค่าเข้ามันแพง เดี๋ยวจะพามาอัปเดตกันว่าเอเชียทีคในปี 2518 มีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นพวกของฝาก เป็นแบบพวกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเราหาอะไรกินก่อนดีกว่า ใช่จะต้อง นี่ฝนมาแล้ว โอ้ยอากาศดีมากเลยนะ แต่ว่าน่าจะเจอฝน ปรับ แถวนี้ร้านอาหารโซนหรูๆลองดูสิ เนี่ยดูข้าวกะเพรา150ใช่ไหม นะให้ดู ข้าวกะเพรา150 บาท
สวัสดีครับผัดไทยนะครับพี่ อร่อยครับ
ก็ฝนตกแล้ว
ไทยค่ะจันเดียวก็มีนะคะกะเพราไก่
โอ้ ฝน ฝนตกนะครับ ตอนนี้เราเข้าร่มก่อนดีกว่าปะ เริ่มต้น
แต่ว่ามันเป็นเนื้อแน่เลยอ่ะใช่
น่าจะเหนือ ใส่แล้ว KFC แล้วกับมัน แรงเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย ฝนตก แย่เลย
เราอยู่ตรงนี้ KFC เราอยู่ตรงนี้ไม่ด้านหน้าเลย
อ๋อ ต้องเดินทะลุนี่ไปปะ ตรงนี้ในโซนของบิ๊กซีก็มีอาหารนะครับ มีอาหารซีฟู้ด มีพวกข้าวกล่องนะ ผลไม้ โอ้ ผลไม้ ผลไม้รากไม้ คูแล 79 บาทครับคูแล KFC ดีกว่าอยากกิน เดี๋ยวเราไปกิน KFC ครับ รู้สึกอยากกิน KFC นะ KFC แล้ว ถึง KFC แล้วฮะ <laughs> โอ้แสบแตะไปหมด เดี๋ยวเราสั่ง เดี๋ยว <sighs> รักทุเลมาก เอ๊ะ รักทุเลมาก แกะกล่องจุ่มกัน
เราไม่ได้อยากกิน KFC หรอก
นี่ฮะ
อืมนมนม
เพราะมัน นะ
มันมีการ์ดนะ เราจะดูการ์ดไหม ไม่ดู <laughs> แปะ
เอาละอย่างน้อยก็ limited edition แหละ
ทันนันทันนันทันนัน
นี่ผมงอกมาก่อนนะ
ทันนันทันนัน
น่ารักเฮ้ย
ทันนัน ทัน
น่ารักมาก เฮ้ยโอเคเลย
ได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้มา
น่ารักน่ารัก น่ารักเลยน่ารักเลย ดีดีดี
โอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวเรากิน
ว่าบ้านเรามีรถซิ่ง
KFC กันก่อนนะแล้วเดี๋ยวรอฝนซาเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ
น่ารักอ่ะ